วันนี้ครับอยู่กับผมนายอ๋องลี่ประจำ channel Zetler อีกครั้งนะครับผม ไม่ใช่อีกครั้งหรอกครับ ผมเพิ่งมาไอคนนั้นเพื่อนผมอะ ขโมยของผมไปขโมยของผมไปทำนี่ผมจะมาเล่นเกมนี้ให้ดูเลย เป้าหมายของเราคือ ซื้อรถคันนี้ให้ได้ครับ นะครับ คัน 7,500 ครับ นี่ไงครับไม่มี 7,000 แล้ว ผมเล่นมาบ้างแล้วนะ เราไปลุยกันเลย โก้โก้ อ้อยไม่ค่อยสบายครับ ขอโทษด้วยนะฮะ ด่านนี้คุ้นๆด่านที่ผมชอบ ด่านตอกโย ช่างมันเถอะครับ ตอกโย ไปครับผม อ๋อ อีหลบไป ที่หนึ่ง หลบไป หลบไปทางของข้าใครอย่าแตะ ทางของข้า ทางของข้า ทางของข้าใครอย่าแตะ ทางของข้าเอ้ย เกือบเลยครับผม เกือบเลยครับผม <laughs> อ้าว ไม่มีนี่นะเทอร์โบ ไปแล้วครับผม ไปแล้วลองนั้น ตามมาไม่ทันฮะ นี่ไงเบี่ยงตูดก็ได้ เบี่ยงตูด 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 ตามมาไม่ทันอยู่ดีฮะ เนิน เอ้ย อ่ะ ดีแล้วครับผม เพิ่งโหลดมาเล่นนะฮะ ได้แค่วันเดียว แค่หาวันนี้ฮะ ขอย้ำนะครับ เกมนี้เล่นเพื่อความสนุกครับ อย่ามาด่าผมเลย ผมขอโทษ มันกากไป ไอ้ ยา เสร็จไปหนึ่ง โอ้วันที่5เลยเหรอนี่หวานชี เดี๋ยวสัก ครู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมลงไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง มาต่อกันเลยครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ไปที่เลย ว่าเป็นเลย ไปครับ เมื่อกี้อ่อนให้ไปขอโทษด้วยฮะเมื่อกี้อ่อนให้ไปฮะ ฟังเสียงเครื่องด้วยก็พอ แค่เสียงเครื่องก็ชนะขาดแล้วผม เสียงเครื่องก็ชนะขาดแล้วครับผม ตรงนี้อีกแล้วเหรอ ตรงนี้อีกแล้วเหรอ ตรงนี้พยายามอยู่เราพยายามขี่ตรงริมๆนะครับแต่อยู่ข้างล่างจะเป็นน้ำ แต่ไปข้างบนนี่มันจะยิ่งช้าเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผม เฮ้ย Transformer บ้าจริง เอาไง มาแล้วเอะ เสียงเครื่องก็พอนะ เสียงเครื่องก็พอนะแค่เสียงเครื่องก็ชนะแล้ว หมุนไม่ทัน ผมหมุนไม่ทันนะ แก ปึ้ง ต้องแล้วที่ออนแอร์ก็แพ้ไป you know ฟาส9 you know ฟาส9รู้จักไหม you know ฟาส9นะครับชี้ตูดชี้ตูดจักรจี้ไหมจักรจี้ไหมจักรจี้ไหม แม่ไม่โดนนะ ไม่จักรจี้ฮะอันนี้ต้องใส่เซตี้ดี ทุยพูดเลยเนี่ย นี่ไงที่หกอีกตามเคยครับผม หกอีกตามเคยครับผม บ้าจริง โอ้โหตามเคยนะครับผม ที่หกนะฮะ งั้นคลิปนี้ก็คงต้องลาเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้า ช่างมันเถอะ ทำแค่คลิปนี้แหละช่างมันเถอะ แค่นี้ครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ